สิบเอ็ด พรรษาสาม จำพรรษาบ้านนาช้างน้ำ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พรรษานี้เราได้จำพรรษาที่บ้านนาช้างน้ำ ซึ่งไม่ไกลจากท่าบ่อที่ท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ เรากับพระอาจารย์อุ่นได้หมั่นมาฟังท่านเทศน์เสมอ พรรษานี้เราก็ไม่มีภาระอะไร นอกจากจะปรารภความเพียรเฉพาะส่วนตัวเท่านั้น ภาระอื่นๆมีการรับแขกเป็นต้น เราได้มอบท่านพระอาจารย์อุ่นทั้งหมด เพราะท่านเคยเป็นอาจารย์เขามาแล้ว ท่านเคยบวชมหานิกายมาได้เก้าพรรษา เพิ่งมายติฝ่ายคณะธรรมยุตนี่เอง ในพรรษานี้มีสิ่งที่น่าสลดใจสังเวชอยู่เรื่องหนึ่ง คือพระอาจารย์ทา ซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นลูกศิษย์คนแรกของท่านพระอาจารย์มั่นเสียด้วย ถ้าจำไม่ผิดพรรษาราว สิบหก สิบเจ็ด พรรษานี่แหละ เดิมท่านไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพแต่ไม่สำเร็จ พอท่านได้ทราบกิตติศัพท์ของท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันโทจันทร์สรรเสริญ จึงได้ออกติดตามท่านมา ในพรรษานั้นท่านได้ไปจำพรรษาที่ถ้ำผาบิ้งจังหวัดเลยกับพระอาจารย์ขัน ท่านเกิดสัญญาวิปลาสหนีมาหาท่านพระอาจารย์มั่นกลางพรรษา บอกว่า ท่านเองต้องอาบัติถึงที่สุดแล้วร้อนไปหมดทั้งตัว เห็นผ้าเหลืองเป็นฟืนเป็นไฟไปหมด เมื่อซักไซ้ไล่เรียงไปในสิ่งที่ว่าผิดนั้น ก็ไม่มีมูลความจริงสักอย่าง เป็นแต่ตัวเองสงสัยสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดือดร้อนเองเท่านั้น สิ่งหนึ่งซึ่งท่านเดือดร้อนมากก็คือเมื่อท่านไปทำความเพียรอยู่ที่บ้านโพนสว่าง สมาธิมีกำลังทำให้สว่างไสวมาก จะคิดค้นพิจารณาธรรมะหมวดใดก็ดูเหมือนหมดจดไปหมดแล้วลงสู่ที่ใจแห่งเดียว แล้วตัดสินใจตนเองว่าเราถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์แล้ว จนปฏิญญาณตนในท่ามกลางสงฆ์เอาเสียเลย ต่อมาอาการนั้นเสื่อมไปเลยสงสัยตนว่าเราอวดอุตริมนุสธรรมเป็นอาบัติถึงที่สุดแล้ว ถึงแม้จะมีผู้อธิบายให้ฟังว่าเราพูดด้วยความสำคัญผิดพระวินัยไม่ได้ปรับโทษดอกท่านก็ไม่เชื่อ ความจริงความวิปฏิสารเดือดร้อนอันนี้ท่านมีหลายปีแล้วแต่ก็พออดทนอยู่มาได้ พอมาถึงพรรษานี้จึงเหลือทนมีแต่จะสึกอย่างเดียว ท่านพระอาจารย์มั่นก็แก้ไม่ไหวจึงทิ้งไปให้อยู่ด้วยท่านพระอาจารย์เสา ปีต่อมาท่านพระอาจารย์เสาก็เอาไม่อยู่ผลที่สุดสึกจนได้ สึกแล้วก็หายเข้ากลีบเมฆกลีบฟ้า ไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครทราบจนบัดนี้ เราได้เห็นเข้าแล้วทำให้ใจหดหู่เกิดสลดสังเวชในใจว่า แม้ท่านเป็นผู้ใหญ่ปฏิบัติมานานถึงขนาดนี้ยังเกิดวิปลาสไปได้ ตัวของเราเล่าจะทำอย่างไรจึงจะพ้นจากความวิปลาสนี้ไปได้ คิดแล้วก็นึกหวาดเกรงตนเอง แล้วได้นำเอาความวิตกนั้นไปกราบเรียนท่านพระอาจารย์มั่น ท่านบอกว่านั่นสิ ต้องระวังตนเองและอย่าห่างไกลท่านผู้รู้ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นรีบไปปรึกษาหารือกับท่าน ออกพรรษาแล้วท่านพระอาจารย์มั่นพร้อมด้วยคณะได้ออกเดินทางลงไปทางสกลนคร